ซึ่งแปลว่าไฟล์นี้ที่ผมเปิดเป็นไฟล์ว่างเปล่า แต่ว่าผมจะไปดึงจากอีกไฟล์หนึ่งดึงข้อมูลเข้ามานะครับ แล้วก็เราจะมาทำกระบวนการ etl เพื่อโหลดเป็นข้อมูลที่พร้อมใช้ เพราะว่าหัวหน้าถามผมแล้ว ยอดขายเป็นยังไง สินค้าไหนขายดี ลูกค้าคนไหนซื้อเยอะ เดือนไหนยอดขายตกลงบ้าง อยากรู้จังเลย ดังนั้นผมต้อง get จาก Excel นะครับ Ribbon ของเขาเลยนะ ดังนั้นโลกตรงนี้เป็นโลกของ Power Query Power Query เท่ากับภาษา M แต่ว่า Data Type เขายังไม่ค่อยชัดเจน ซึ่งจะเห็นคำว่า A B C 1 2 3 อย่าหลงเหลือเข้า Excel นะครับ นี่คือหน้าต่างของ Power Query Editor ที่จะเรียกว่าซ่อนอยู่ก็ใช่นะ โอเค ถ้าใครไม่เคยใช้มาก่อน โอ้โห อันนี้เครื่องมือทรงพลังสุดๆเลยใน Excel นะครับ โดยส่วนตัวชอบมากนะ เป็นเครื่องมือที่แบบทรงพลังมากๆเลยนะครับ ดังนั้นในกระบวนการตรงนี้ครับ สิ่งที่ผมอยากปูพื้นฐานทุกคนก็คือว่าเขาจะมีเป็น ribbon ของเขาเลยนะ ดังนั้นโลกตรงนี้เป็นโลกของ Power Query ส่วนโลกเมื่อสักครู่นี้เป็นโลกของ Excel ทำงานสัมพันธ์กันนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอคุย Power Query นะ ซึ่งกระบวนการที่เรากำลังจะสร้างนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนลองดูที่ป้ายวิวก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่เป็น 365 เดี๋ยวอาจจะเปิดฟีเจอร์ตามผมได้นะครับ ผมขอเปิดคอลัมน์ Quality ครับ ดูคุณภาพของคอลัมน์หน่อยว่า เฮ้ย มีข้อมูลว่างหรือเปล่า โอ้โห ไอ้นี่ว่าง 99% เลยนะ ไอ้นี่ว่างน้อยกว่า 1% ไอ้นี่O empty เยอะไม่เยอะยังไงผมก็จะต้องเห็นนะครับ แล้วก็ผมอาจจะดูคอลัมน์ distribution การกระจายตัวของข้อมูลเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็แอบดูเล็กน้อยว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวกระบวนการที่ผมอยากให้ทุกคนลองดูนะครับ คือแผงทางด้านขวามือตรงนี้ครับ เขาเรียกว่า query settings นะครับ จะเป็นการบอกถึงขั้นตอนกระบวนการในการทำงานนะครับ การคลิกคือการเข้าไปดูใน step นั้น ว่า step นั้นเขาทำอะไร ฉากหลังจะมีโค้ดอยู่ที่ formula bar โค้ดตรงนี้ครับ เป็นโค้ดที่เขาเรียกว่าภาษา M Power Query เท่ากับภาษา M นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ครับ โอเค เขาไปดึงข้อมูลจาก Excel ในไฟล์ชื่อว่า order 2023 เขาทำการ navigation มาที่ชีตชื่อว่า order 2023 นะครับ แล้วเขาก็ทำการ promote header เอา row แรกไปอยู่ที่หัวตารางนะครับ จากตอนนี้ผมมี 257 row ถ้าผม promote header ปุ๊บ ก็จะเหลือ 256 นะครับ แต่ว่า data type เขายังไม่ค่อยชัดเจน ซึ่งจะเห็นคำว่า A B C 1 2 3 อย่าหลงเหลือเข้า Excel นะครับ จะนำความหายนะมาเพียบเลยนะครับ ดังนั้นในกระบวนการตรงนี้เขาจะมีการเปลี่ยน Data Type ครับ ตรงไหนเป็นตัวข้อความ อันไหนเป็นตัวเลขนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยน ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้อง transform นะ A B C 1 2 3 แบบนี้ไม่เอานะ เดี๋ยวเราจะต้องจัดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเริ่มในการเริ่มต้น transform ครับ ในตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ต้องทำความสะอาดข้อมูลค่อนข้างเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะมีกระบวนการที่เราจะต้องฝึก transform กันนะครับ ผมขอเริ่มเช่น ทุกคนครับ เชิญอ่านข้อมูลครับ ข้อมูลที่ผมมีตรงนี้ ผมจะต้องลบ row ด้านบน ทุกคนจำได้ไหมครับ Excel ไฟล์เดิม มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ซึ่งผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องลบ 3 row ด้านบนถูกไหมทุกคนนะครับ row ด้านบนผมอยากจะลบ ทุกคนไปที่ Home ครับคำสั่งที่ผมจะลบก็คือทำการ remove row ตรงนี้นะครับ แล้วเขาจะมีคำสั่งชื่อว่า remove top row นะครับ ผมจะต้องลบด้วยกันทั้งหมด 3 row นะ ผมเลือก remove top row ครับ ผมทำการพิมพ์เลข 3 ครับ แล้วก็ผมกดโอเค 1 2 3 ตุ่มเขาจะทำการลบข้อมูล 3 row ถัดไปที่มันมีการลบ 4 row นะพอโปรโมทไปแล้ว 1 อันนี้ก็แบบพื้นฐานกันนะ ยังไม่customize มากนะ แต่ว่าให้ทุกคนเห็นก่อนว่าเฮ้ย ถ้าข้อมูลมาใหม่ มันจะต้อง chill มันจะต้องทำงานได้ work นะครับ ดังนั้นผมลบ row แล้วมีโค้ดเกิดขึ้นนะครับ ถ้าใครฝึกอ่านโค้ดภาษา M อันนี้ลองดูเนาะแล้วผมก็ขอทำการโปรโมท row แรกนะครับ ขึ้นไปอยู่ที่หัว ดังนั้นผมใช้คำสั่งชื่อว่า use first rows as header 1 2 3 row ที่ 953 ผมโปรโมทแล้วจะต้องเหลือ 952 ใครมีไฟล์ทำตามได้นะ แล้วก็ข้อมูลตรงนี้ครับ อาจจะมีเรื่อง error ซึ่งตรงนี้แปลว่ามีการเปลี่ยน data type ที่มันไม่ work data type ตรงนี้ครับเขามีความไม่ work อยู่เพราะว่า row ข้างล่าง ถ้าใครยังจำได้นะครับ row ด้านล่างของผมมีคำว่า grand total อยู่ที่ล่างซ้ายเลย แล้วตอนนี้มันบอกว่าคอลัมน์นี้เป็นตัวเลข แล้วมันก็บอกว่ามี error อ้าวมี error เปลี่ยนไปทำไมก็ไม่รู้นะเนี่ยนะดังนั้นผมจะต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะขอต้องไปลบ row ด้านล่างด้วยครับทุกคน ดังนั้นฝากทุกคนนะครับ ลองหาหน่อย remove row ด้านล่าง ผม remove ผมเลือก bottom rows นะครับ row ด้านล่างมีคำว่า grand total อยู่นะครับ step ตรงนี้ที่จะทำก่อน promote header เมื่อกี้ก็ดีนะ ซึ่งถ้าผมจะทำผมอาจจะขอลบ step นี้ ลบ step นี้ ถ้าผมจะย้อนนะ แล้วผมจะบอกว่า Power Query ไม่มีปุ่ม undo นะทุกคน ดังนั้นใช้ด้วยความระมัดระวังนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวขอไปลบ row ด้านล่างก่อนดีกว่า remove bottom row ครับ 1 bottom row อันนี้แล้วแต่เทคนิคนะ ผมเอาแบบเข้าใจง่ายๆ row ด้านล่างเป็นขยะ เป็นคำว่า grand total ในงานด้าน database ในงานด้าน data analytics เราไม่ต้องการแบบนั้น เราต้องการข้อมูลดิบครับ ดังนั้นผม remove row ด้านล่างไป แล้วค่อย promote header ครับ promote header use first rows as header กดตุ้ม เอาขึ้นไป จากนั้นครับทุกคนตั้งแต่คอลัมน์นี้ทุกคนเคยเจอเหตุการณ์นี้ใน Excel ไหมครับ มี row เปล่าทุกคนทำยังไงครับนะมันจะมีบางคลิปของเรานะที่สอนเทคนิคถ้าใช้ใน Excel ก็กด Ctrl G Alternate HDR ถ้าใครเคยจำได้นะครับ ก็อันนี้ไปดูได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอใช้ Power Query เป็นเครื่องมือทรงพลังอีกแบบหนึ่งนะครับในที่นี้ครับผมอยากได้ข้อมูลที่ว่าเป็นปี 2023 นะครับ ลงมารัวๆนะครับ แล้วก็ดังนั้น order นี่ก็เช่นกันนะครับ อยากให้มันลงมาซ้ำๆ ซึ่งถ้าเราจะทำซ้ำๆใน Power Query คำสั่งนั้นคือ การ fill down ครับนะครับ ซึ่งวิธีการให้ทำการคลุมข้อมูลตั้งแต่ order date ครับ เลือกคอลัมน์แรกกด Shift ค้างครับ แล้วก็ไปคลุมคอลัมน์ที่เราจะต้อง fill ข้อมูลนะครับ ซึ่งก็คือถึง ship date ครับ แล้วผมก็ไปที่คำสั่งนะครับ อันนี้ต้องเรียนรู้นะคำสั่งมันเยอะมากๆนะครับ ผมไปที่ transform ครับ แล้วก็ตรงนี้ผมกดคำสั่งชื่อว่า fill fill up หรือ fill down fill down ครับ 1 2 3 ตุ่ม โอ้โห ดังนั้นทุกคนดูสิ ข้อมูลดูดีขึ้นเยอะไหมครับ นี่คือข้อมูลที่ผมอยากได้ นี่คือข้อมูลที่ผมต้องการเอาไปใช้ในการ analyze เอาไปวิเคราะห์ข้อมูลครับ นี่คือ order 2023 ทุกคนเห็นไหมครับว่ามัน feel good มาก นี่คือสิ่งที่เราอยากได้ คนทำ pivot table อยากได้แบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าไอแบบตอนต้นตรงนี้ โอ้โห เอาไปทำอะไร ไม่ work เลยนะทุกคนนึกภาพไหมครับนะดังนั้นนี่คือหน้าที่ของ Power Query ครับว่าเขาจะทำการเก็บกระบวนการตรงนี้นะครับ ฉากหลังเป็นภาษา M ซึ่งเราสามารถเข้าไปดูที่ View แล้วก็ Advanced Editor เข้าไปดูได้ นี่คือฉากหลังของโค้ดเป็นภาษา M นะครับ ซึ่ง จะสามารถ Copy ได้ สามารถเอาไป Backup ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราทำมีกระบวนการเยอะๆ เขาก็จะทำการสร้างขั้นตอนตรงนี้ไว้ อารมณ์เหมือนคนทำมาโครเลยใน Excel นะครับนะเดี๋ยวคราวนี้ครับผมอยากให้ทุกคนมาลอง transform ข้อมูลอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นในไฟล์นี้ complete นะครับ mission แรกครับ อันนี้ต้องดูให้ชัดเจนนะว่า Data เราเป็นแบบไหน ตัดด้านซ้าย ตัดด้านขวา หรือตัดแหลก ในนี้ผมขอตัดแหลกนะครับ ผมกดโอเคครับ นะผมก็จะเห็นเครื่องหมายไปผมหายไปแล้วนะครับ แล้วก็คอลัมน์ไหนไม่ใช้ผมคลิก ผม Control ค้างผมคลิก ผมคลิก ดังนั้นงานซ้ำๆให้ Power Query ทำนะทุกคน ทุกคนไม่ต้องทำนะครับ โลกเปลี่ยนไปแล้วครับ แล้วมันจะลดเนื้องานทุกท่าน ทุกท่านไปทำงานประเภทอื่นที่